สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมในรายการ PO Channel ครับ วันนี้ผมจะมาสอนสร้างบ้านหมากันนะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก ก็มันก็ไม่ยากอะไรก็ไม่ยากไม่ง่ายครับ โอเค ถ้าเป็นเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วย นี่ครับ อุปกรณ์ก็มีบล็อกไม้ไปลูก บันไดแล้วก็เขาเรียกอะไรวะ
โอ้โหเจ้า
กวาดไม่ออกแป๊บนึง แล้วก็นี่
กูร้องให้เลยอย่างไร
อ่ะคุณอ่านเอาเองโอเคโอเคเอาใช่ไหมขั้นแรกครับ คุณ
กูโดนที่เรียนเมื่อไหร่กันนะ
ทำงี้ด้วย โอ้ รู้สึกว่าผมจะลืมเตรียมมาอย่างหนึ่ง
เล่นยังอ่ะ จีเกียได้เดียว
ใช่ ผมลืมเตรียม โอเค นี่ครับทำอย่างนี้นะครับ คุณทำอย่างนี้เว้นไว้หนึ่งบล็อก แล้วก็อย่างนี้ ก็วางอย่างนี้ครับ
คุณภูครับถ้าใช้บล็อกอื่นแทนจะได้ไหมครับ
ได้ นี่เพื่อนผมนะครับไม่ต้องตกใจ ไปตั้งโต๊ะสวยกันนะครับ
แล้วบ้านหมาทำยังไงครับ
เนี่ยก็ดูดิครับ นี่ครับก็ทำอย่างนี้ครับ เราก็เอานี้ขึ้นมาอีกสักบล็อกหนึ่งเพื่อความสบายของหมา หรือว่าสุนัขของคุณ
หมาอ้วนขนาดไหนอะครับ
ไอชิบหาย มึงพูดอย่างนี้เลยเหรอ
เออ
มึงอย่าดังได้ไหม
ยาก
ตกลงกูจะได้อัดคลิปไหมเนี่ย ถามจริง
น่าจะอัดได้นะครับ
กูอยากจะฆ่ามึงจริงๆ
มาฆ่าเลยนะครับผมไม่กลัวเลยนะครับ
ในใจ
ไอ้นี่โลงศพหรือเปล่าครับ
โอ้โห บ้า
คล้ายๆโลงศพเลยนะครับ
นี่ครับมันก็จะเป็นแบบนี้
โรงพยาบาลนะครับ ฉีดกัญชานะครับ ให้ลงให้
โอ้ย อย่าดังกันสิครับ นี่ครับมันก็จะเป็นบ้านไหม
ผมควรตีนนะครับ
แล้วก็ขุดตรงนี้สักบล็อกหนึ่งครับ
ไอ้นี่มันชื่อไอ้นักกวนตีนนะครับ
ตรงนี้ครับ แล้วก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย
โอ้จำได้ไหมหมาสบายด้วย
แล้วเราก็เขียนว่าอย่างเช่นผมเป็นคนสร้างใช่ไหมเอาชิปให้เฮ้ยไม่ติดเฉย โอ้ยโอ้ย
มีปูแล้วครับ
ชิปให้แล้ว แม่งมันแหลกได้ไงวะ ปกติมันลื่นนะ
เรื่องได้พูดกันเลย
โอ้ยแหลกแหลกแหลก
หมาดำนะครับหมาว่าดำกันนะครับ
โอเค ผมจะเขียนนะครับ P O O S C H A M E L แล้วก็
กูเหล่ามาก
เล่าเรื่องผีกันครับ
ขออภัยกันด้วยเนื่องจากเกมหลุดนะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วก็สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก็ไม่มีอะไรแล้วก็ช่วยกดไลค์กด subscribe ไปเลยนะครับ